สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ป้องไป ทุกคน วันนี้มากินข้าวนำกันเด้อ ก็มีหมูหมูต้มคก
คนเดียว คนเลยเอาขนมให้
ไข่ต้ม นะครับมามาเชิญเสียบเชิญกินด้วยกัน
ต้นเสีย ต้นเสียก่อนนะ
อืมเชิญเสียบ
ผลมาทางนี้ดูมานี่ให้แม่นี่
เดี๋ยวเวลาเราคำกินข้าว ร้อนก็ร้อนทอดเสือกิน ร้อนคัก
มันกินคนเดียวเนาะ ไปนั่นให้จนคมเลยจีคน
จากไหมครับ
ไม่เพราะว่า เราก็เคยเคยเห็ดกินมันคืออะไร เคยถ่ายไปกินเนาะ เคยท่าจะกินมาทำก็เลยทำขมเลยค่ะลูกพี่ค่ะ ที่ทอดปลาทูขม
เอาคำน้ำขืน ต้องหาน้ำกำกับเอาคำน้ำขืน
อย่างนั้นแล้วเท่าแล้วเนาะ จังไรได้แนวตัวเท่าแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เตะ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  จานมาใส่นี่แม่เด้อ
ค่ะ
จานไปนั่นได้กินเดียวเอามาจานเขียวนั่นบ่โอ้แม่นแล้วเอามาใหม่โดดเราใส่เขาแล้ว
อาจารย์พลูนะ
โอ้นะมันเปียก
ไม่ใช่เห็นจังบอกมั้ง
ไม่กวดเก้าหันตี้เมียเอ้ยเอากระดาษเช็ดชั่วมาใส่ด้วยเลยค่ะ
โอ้ย ลิ้น ลิ้นนี่เคยว่าไม้คือเก่า
บ่ไม้เสื้อคอยนี่น่ะกินปลาหมึกอันนี้คอยบ่คือเจ้าดอกอีพ่อเอ้ยอีพ่อเอ้ยคอยเฮ็ดเสียบเบิดทุกอย่าง
เอาทิชชู่มาให้แน่
กระดาษเช็ดชูมา
รอสนั้นเห็น
บ่ต้องหรอกซะนะ
บ่ต้อง
ป้านี่แหละ มาแล้วมาแล้วพี่น้องจ๋านี่ไงปลาหมึกทอดปลาหมึกแห้งนะคะเนาะ ทอดปลาหมึกแห้งให้พ่อใหญ่สุดนานกิน อันนี้เป็นเทศถิ่มไหมลูกไว้เอา ข้าวเหนียวขอข้าวเหนียวก่อน กินข้าวกับไข่ต้ม มันคือหอนถึงน้อยพอไปเลย
โอ้เจ้ามีปืนประดู
อันนี้ขนม ขนมอันแม่หมอนไหมาจ้ะขนมห่อ
อืม
กินข้าวเหนียวดีกว่า ไอ้เหี้ย ข้าวเหนียวข้าวเนาะกันก็ตกเข้าไผ่พี่น้องโลโพได้ได้มันจะตกแตกกันนี่นะเออ โอ้ยมือกองผู้ดี มากินข้าวเถอะ เมื่อผู้ดีไปคม กองลงเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อกล้อง ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ แจ้งไก่บ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฮ้อนหลาย ให้สุนันเพิ่นฮ้อน โอ้ยมากินข้าวพี่น้องอันนี้ข้าวเหนียว ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนี่ล่ะแพรวานี่ คนไปเบิ่งให้แม่ดูเหนียวเพิ่น เขาก็ไข่ต้มนี่ล่ะข่อย เขาไข่ต้ม
เชิญโตมาจะได้ขึ้นมา
ไข่
ให้ขึ้นมาดูที
มันใหญ่ไปโคตร มาไว้
มันว่าผักปากหัวได้เด้อค่ะหัวหนาว ใกล้ๆไปกลับก็ได้วะ มานอนทั้งคืนก็ได้มันบอกเขาไม่รู้เองมีรีสอร์ทหรอก เฮ้ยเปิดห้องแอร์ให้นอนเลยวันนี้ ไปผ่านไป
ไอ้ยะเดี๋ยวว่าจ้ะ
ถ้าผ่านได้คนละสัก
อืม
สี่คน
สาม
สี่
สี่แสน
ไอโคดา
คนละสามแสน
คนละสามแสน
ขอท่องจะหาบาทเลยเด้อ
โอ้
อะไรเด้อ
คอยกลัวคอขาด
ตักว่าแต่อันเล็ก สอย
อืม เดี๋ยวน่าก็ไปตั้งขวม อะไรขอท่องคนละบาทละ
ให้น้ำผลให้น้ำผลบาทบาทหนึ่งมันจะเอาไม่เอาตะพอง
ไว้
มันจะเอาไอ้
เหรียญบาท
ตะตะกัวขาวๆเออ บอก
เนี่ยจิ๊บมันก็บ่เอาเขา
เขา อืม
ก็หูแล้วว่าการเจ็บคอของข่อยมาอีกแล้วเพราะหยัง เพราะข่อยกินข้าวเหนียวแล้วมึงเดียว เนาะ
ไปแล้ว
เจ็บคออีกพี่น้องเอ้ย ยาพาราแล้วมื้อแลง บอกยาพาราไป เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แล้วบอกแห้งๆบ่ต้องย้าน
ห้า เกลือโอเค
เอ้ย กินเขาวกินไม่ได้หลายดอกมันร้อน
ไปเปิดอุ่นไปเปิดน้ำอุ่นน้ำอุ่นอันไหนอุ่นไก่หมูต้มโคกไป เปิดแก๊สอุ่นไป
เดี๋ยวค่อยคุยตัวคนกินข้าวอิ่มก่อนมันร้อนเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยร้อนทั่วเลยเลย
อ่ากินยัง
อืมมันกินแล้ว
ปลาหมึก หมอหมอบอกหากินอาหารทะเลดิบ แต่ถ้าแห้งๆสิกินได้
ไอ้น้ำฝนตัวมันกินไว้ให้มันครึ่งตัวบ่ถึงครึ่งตัวแล้ว เออ
อย่างนี้นี่ได้จะแข็งใส่หน่อย เอามา
ไปแล้ว
กรอกอันนี้ไปใส่ตู้ก็ได้ น้ำทำมันหมดเลยเรื่องมาอย่างเนี้ย
ไปน้ำแข็งมาใส่แล้ว โอ้ยโอ้ย กัดกุกลิ้นเจ้าของ
เฮ้อไม่พยาจะเลยพอเอ้ย
กินในเคยดีจะเป็น
กินเยอะไม่ได้เนี่ย เขาให้พี่น้องเด้อลืมเบิ่นเนาะ น้ำตั้งหลังนั่นแหละโอ้ยเนาะ
จับหูมันนี่
จับหูมัน
โอ้ยอีก ไม่ได้กินดิ ช่างมันเถอะ กินอะไรกินนมกินอะไรเกลือเหล็กไปซื้อมา
บอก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 ก็เสือกไปซะสบายลูก ไปซื้อไหมอ่ะแป๊บเดียว
อืมตรงนี้ก็ วันนี้ไม่วิ่งออกวิ่งเขาดอก ที่วิ่งไปในระหว่าง พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไปเจ้าก็ที่ไป
จะคือดำกับเป็นไง
เจ้าก็จะไปตลาด
คือดื้อ
โอ้ยช่างมันเถอะ ตอนเช้ากินยังหมดแดง
บายแล้วนะ
ยำ
อืม บายบาย
เดี๋ยวเช้ามีแรง
เรียกก็เลยนะให้เพื่อนของดอกเว้ย
มีแรงก็จะ เออมีแรงก็จะไปได้เสร็จแล้วห้องแปดห้องเดียว
อย่าใส่ว่ามีแรงแกเลิกทำอยู่ ทำมากับเมื่อยแองแดงเนี่ย
โอ้ก็ช่างมันเถอะไม่ทำก็เมื่อยคือกัน
หืม
ให้ทำมันเหงื่อออกคนเดียวมันหนีไปเองดอก
ทำอยู่นั่นแหละ จะรีบทำไปไหน
เออถ้ามาแค่ แต่ตอนเช้ามันเหนื่อยไม่แรงแต่ตอนบ่าย ไม่ทำยังไง
อืม ผล
อืม
มันอีก
เออ
มันเขียว
ขาไม่ได้
มันไม่เขา อ่ะ
นี่นะ
อืมหยอดไปเนี่ย
อืม
มันอีกผลเอามากวาดฟาดเด้อ
นี่นะนี่นะ
อืมนี่
เอาอ่ะ
นี่
โอ้ยเดี๋ยวไปครับ
นี่ มันไปตีมันปีนไปเอง
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆอิ่มเลยครับ
ฝากพี่น้องต่อ
ฝากพี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับเด้อ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องนะฝากพี่น้องก็ไลค์กดแชร์คือเก่าจ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้ชีวิตให้เงินได้เงินกินทองให้ได้ทองจ้า
ตายไหมล่ะ อยู่ในห้องน้ำยังไงไม่รู้ เขาไปอยู่ในห้องน้ำอืม
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้ารักนะจุ๊บๆบ๊ายบาย